สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ Minecraft อัปเดต add-on ใหม่แล้วนะครับตอนนี้ add-on แจกฟรีรัวๆเลยนะครับก็อันนี้เป็นของ Minecraft เองเลยนะฮะชื่อว่า Lava Chicken Add-on นะฮะผมดูภาพผมตลกมากเลยนะฮะดูฮะ มันเป็นไก่วิ่งแล้วเป็นติดไฟอย่างเงี้ยนะไปดูในเกมกันดีกว่าว่าเป็นไงนะครับ อยู่ในเกมแล้วนะครับก็หลายคนก็สงสัยนะว่า add-on เสียง add-on ต่างๆเนี่ยใส่แล้วมันจะทำให้ achievement หายหรือเปล่าฮะสามารถเก็บ achievement ในเกม Minecraft ปกติได้ไหมฮะผมบอกเลยครับว่าไม่ได้นะครับเพราะว่า add-on เนี่ยมันคือส่วนเสริมนะครับผมเพราะงั้นคือเขาไม่นับนะครับไม่ว่าจะเป็น add-on เสียง add-on อะไรต่างๆนะฮะเขาไม่นับนะเพราะว่า มันไม่ใช่ตัวเกมคลาสสิกของ Minecraft นั่นเองครับผมโอเคเรามาเริ่ม add-on กันเลยดีกว่านะฮะ Steve Lava Chicken อันนี้มันเหมือนมันในแอนิเมชันอะที่ผมเห็นอะ มันใช้ยังไงเนี่ยไก่ คลิกขวา กินเหรอ อุ้ยเฮ้ยโอ้โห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  เฮ้ยคุณผู้ชม oh shit oh shit oh shit โอ้โห เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยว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 มันอย่างนี้เลยเนี่ย โอ้โห ทุกคนครับโคตรมหาตะไลอ่ะ กินทีนี่คือวิ่งกระจายอ่ะ โอ้โห เฮ้ยผมไม่นึกว่ามันเป็นอย่างนี้นะที่เจ๋งนะเจ๋งนะเจ๋งนะเหมาะกับเอาไปเล่นกับเพื่อนๆมากนะฮะแต่ไม่เหมาะกับเอาไปแบบใส่ในเซิร์ฟสร้างบ้านนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันบรรลัยหมดแน่ๆนะฮะถ้าเกิดใส่ในเซิร์ฟสร้างบ้านนะครับ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ผมอึ้งเลยเนี่ย โอเคส่วนวิธีการ craft นะครับก็คือต้องใช้ ไก่ดิบนะฮะแล้วก็ถังลาวานะเพื่อที่ได้มาเป็น Steve Lava Chicken นะฮะเดี๋ยวเรามาเป็น game mode ดูดีกว่านะฮะ game mode แล้วก็หาปุ๊บส่วนมากพวก add-on เสริมมันจะมาด้านล่างสุดนะครับ นี่ครับมีแค่อันเดียวนะที่มันเพิ่มมานะครับไม่มีอันอื่นแล้วนะฮะเพราะว่ามันเหมือนเป็น add-on แบบว่า funny funny นะฮะนี่ครับ ก็เอามากินใหม่ โอ้โห โอ้โหทุกคนดูดิฮะ เฮ้ยเจ๋งอะเจ๋งอะเฮ้ย เฮ้ยผมชอบผมชอบผมชอบเป็น add-on ฟรีที่สร้างสรรค์ดีนะฮะนี่ครับส่วน texture ไก่ก็ประมาณนี้นะฮะ ปุ๊บนี่ฮะอ๋อไม่เป็น 3D เหรอพอโยนไม่เป็น 3D นะ แต่ถ้าถือเป็น 3D นะครับ โอเคครับเป็น add-on ง่ายๆตลกๆนะฮะถ้าเกิดใครอยากลองเล่นก็ไป ซื้อฟรีได้นะครับอยู่ใน Marketplace นะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ผมชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะทุกคนเจอกันจ้าบ๊ายบายจ้า